เพาะกายชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 19 เนี่ยนะครับ ก็ผ่านมา 19 ปีแล้ว แล้วก็ถือว่าครั้งนี้ที่ประเทศไทยรับเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็สาเหตุสำคัญก็คือว่าการที่กีฬาเพาะกายไม่ได้รับการบรรจุเข้ากีฬาซีเกม ดังนั้นในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็นเลขาธิการของสหพันธ์เพาะกายอาเซียนด้วย ก็ต้องรับหน้าที่ในการเอากีฬาเพาะกายมาจัดทดแทนกีฬาเพาะกายในซีเกม แล้วก็ในครั้งนี้นะครับ9ประเทศนะครับที่ส่งนักกีฬาเข้าไปร่วมการแข่งขันจริงๆเนี่ย10 ประเทศ แต่ว่าพอดีกัมพูชาเนี่ยมีปัญหาเรื่องระหว่างชายแดนก็เลยถอนตัวออกไปก็เหลือ 9 ประเทศ แต่เราก็ตามทีทั้ง 9 ประเทศเนี่ยนะทีมใหญ่ๆ อย่างเช่น เวียดนามเนี่ยส่งมาเรียกว่าเต็มพิกัดนะครับ แล้วก็ที่น่าดีใจพม่านะครับเพราะพม่าปีหน้าเนี่ยเขาจะวางตัวว่าจะเป็นเจ้าภาพจัดเซาท์อีสเอเชีย แล้วก็มาเลเซียซึ่งจะเป็นเจ้าภาพจัดชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าเนี่ยก็ส่งทีมใหญ่มาร่วมการแข่งขัน จะเห็นว่าขณะนี้ชาติในอาเซียนเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากครับในกีฬาเพาะกาย และตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่าเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่น่ากลัวมากนะครับในเรื่องของ ฝีไม้ลายมือไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาชายหรือหญิงนะครับ เท่าที่ผ่านมาขณะนี้ก็คว้าไปแล้ว3เหรียญทองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เราเองเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนในอนาคตครับที่จะต้องทำให้การแข่งขันกีฬาเพาะกายเราเนี่ยมีการเติบโตและพัฒนาการที่ดีขึ้นต่อไปครับ เชียซึ่งจะเริ่มในวันที่ 22 ถึง 24 เนี่ยนะต้องบอกว่าครั้งนี้28 ประเทศมาร่วมการแข่งขันเนี่ยนะฮะทีมที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอินเดียเพราะอินเดียเนี่ยขนนักกีฬามา 70 ชีวิตนะครับ 70 ชีวิตเนี่ยเรียกว่าเรามีการแข่งขันในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยทั้งหมด 51 รุ่นเนี่ยอินเดียเนี่ยมีทุกรุ่นเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราเองเนี่ยนะก็ต้องมองเพราะอินเดียเนี่ยในส่วนหนึ่งคือ กีฬาเพาะกายเป็นกีฬาที่มีความตื่นตัวสูงมาก ประกอบขณะเดียวกันเองขณะนี้เนี่ยอินเดียเองเนี่ยเขาก็มีพัฒนาการแล้วก็พยายามจะพัฒนานักกีฬาเขาเนี่ยไปสู่เรื่องของกีฬาเพาะกายอาชีพในอนาคต ซึ่งในส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ย เราเองเนี่ยเราก็มองเรื่องของว่าเรายังเป็นกีฬาเชิงสมัครเล่นอยู่เป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเนี่ยการพัฒนาการหรือต่างๆเนี่ย ของประเทศไทยเราเองเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยเราก็ถือว่าเราเติบโตมามากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มนักกีฬาหญิงนะฮะแล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยสมาคมเนี่ยได้เตรียมนักกีฬาเนี่ยซึ่งเป็นการผสมผสานนะครับนักกีฬา 44 คนที่เตรียมไว้เนี่ยเป็นนักกีฬาหน้าเก่าเนี่ยถึงประมาณ ครึ่งหนึ่งนะอีกประมาณร่วมครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นนักกีฬาหน้าใหม่ ก็แสดงว่าให้เห็นว่าขณะนี้นักกีฬาเราเองเนี่ยก็มีกลุ่มประชากรนักกีฬาเพาะกายเนี่ยเติบโตขึ้นทั้งในส่วนของนักกีฬาชายและนักกีฬาหญิงครับ